เจดีย์ทรงเชียงแสน ฐานสูงย่อมุมระฆังทรงแปดเหลี่ยม ปิดด้วยทองจังโก้สองชั้น เป็นสัญลักษณ์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่บนดอยสุเทพ ทางขึ้นบันไดเป็นบันไดนาคเจ็ดเสียนก่อด้วยปูน โดยวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในสมัยพญากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งอาณาจักรล้านนา ราชวงศ์เมงราย พระองค์ทรงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุองค์ใหญ่ ที่ได้ทรงเก็บไว้สักการะบูชาส่วนพระองค์ถึง สิบสาม ปี มาบรรจุไว้ที่นี่ วัดพระธาตุดอยสุเทพนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาสักการะพระธาตุ โดยนายทวีใจคำฝ่ายต้อนรับดูแลทั่วไป วัดพระธาตุดอยสุเทพบอกว่า ในช่วงเดือนเข้าพรรษานี้มีนักท่องเที่ยวประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ซึ่งนักท่องเที่ยวไทยจะมีจำนวนน้อยกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เนื่องจากไกด์ได้วางโปรแกรมไว้แล้ว
ถ้าเป็นเราจะแยกเป็นถ้ายุโรปนี่จะเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเอเชีย เอเชียนี่จะมีมาก โดยเฉพาะประเทศจีนขึ้นมามาก ก็ตอนนี้เรามีอยู่แล้ว เรามี International Buddhism ที่เป็นศาลาอยู่ข้างๆศาลาพระเจ้ากือนา ถ้านักท่องเที่ยวมีความสนใจหรืออยากจะศึกษาประวัติของศาสนาพุทธหรือก็วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเรามีพระที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยแน่นอนครับแต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติที่นอกจากภาษาอังกฤษแล้วจะมีปัญหานิดหน่อยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเราไม่ค่อยมีวิทยากรที่คอยต้อนรับ แต่ก็คงจะหามาตรการที่มาเตรียมรับไว้
นอกจากนี้นายกเทศมนตรีตำบลสุเทพบอกว่าได้มีการเตรียมพร้อมรับมือกับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวไว้แล้ว โดยจัดให้มีกิจกรรมปั่นจักรยานท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ เพื่อชมวัฒนธรรมรอบเมืองเชียงใหม่
จะให้ประชาชนที่ปั่นจักรยานอยู่แล้วเนี่ยนะครับเอาไปเดินสำรวจตั้งแต่สวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์เปิดนะครับคือเรามีป่าใกล้เมืองแล้วก็ตอนสี่ สี่โมงทุกวันเนี่ยจะมีเก้งมีฟานมากินหญ้านะเราก็จะให้คนปั่นจักรยานนะนะท่องเที่ยวตรงนี้ด้วยแล้วก็เรามีวัดอุโมงค์คนมาเชียงใหม่นะฮะอาจจะไม่ได้เห็นวัดอุโมงค์นะอาจจะไปวัดพระธาตุอย่างเดียวก็เมื่อปั่นตรงนั้นเสร็จนะฮะก็จะมาวัดลำเปิงวัดลำเปิงนี้สายวิปัสสนาคนทั่วโลกมานั่งวิปัสสนาที่นั่นนะครับเราก็จะให้ประชาชนปั่นจักรยานมามาจุดตรงนี้ขณะเดียวกันแล้วก็มีเมืองสองวัฒนธรรมชาติพันธุ์คือเผ่าลีซูนะฮะเราซึ่งเขาประกอบอาชีพด้านขายสินค้านะของชาวเขานะเราก็จะเชิญชวนมาปั่นปั่นจักรยานมาพักที่นั่นแล้วก็จะมีนวดด้วย
และศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ฝากเตือนนักท่องเที่ยว หากต้องการนำรถขึ้นเขาตามยอดดอย ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากจะมีหมอกหนาในตอนเช้า ควรลดความเร็วลง และเปิดไฟสัญญาณในช่วงที่มีหมอกหนา ซึ่งทางภาคเหนือเริ่มมีอุณหภูมิต่ำลง ทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากเริ่มเข้ามาสักการะขอพร ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารแห่งนี้แล้ว วิภาปิ่นแก้ว Voice TV รายงาน